แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกับสิพาพี่น้องมาเบิ่งเรือจ้าดูรอบๆนะคะ ไปดูเรือรอบๆ เขาเจ้าสิเอาเรือลงน้ำพี่น้อง โอเชียนมารีนา ป้าเดี๋ยวยายติ๋มจะพาไปย่างเบิงพี่น้อง ถ้าไล่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่อัน ไม้กันสั่น อันนี้ใส่ขากล้อง ใส่ไม้กันทันบ่ทัน <laughs> ใช้ไม้กันสั่นไม่ทันนะคะ พระเจ้าก็กำลังเอาเรือลงพี่น้อง ฟึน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  ขี่เรือด่วนเนาะ
What's he doing?
เดี๋ยวเนาะ เขาเจ้าเล่นเรือพี่น้อง ยายติ๋มก็กำลังอยากจะสนุก <laughs> ผู้ใดอยากนั่งเรือก็ยายติ๋มมาเด้อ บุ๊กไว้เด้อจ้า เดี๋ยวจะพามาเที่ยว เดี๋ยววันไหนที่ทำความสะอาดเสร็จก่อนนะคะ เอาเรือกลับไปมิดเดิลสโบร สต็อกตัน ตอนนี้เรืออันนี้อยู่เวลส์นะคะ เวลส์ <laughs> ประเทศเวลส์เนาะ เป็นประเทศไหม <laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่งแน่ มื้อนี้อากาศดีจ้า มีทะเล ภูเขา ภูเขาล้อมรอบทะเลนะคะ เมืองนี้สวยมากเลยค่ะ มีโอกาสก็จะมานั่งเรือแบบนี้นะคะ ใช้ใบแทนน้ำมันค่ะ ถ้ามาสะท้อนแสงก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ชึบ ภูเขาล้อมรอบนะคะ สวยงาม พระราม 8 น้ำกำลังลงพี่น้อง เมื่อวานนี่ลงไปครึ่งอันนั้นเลย ว่าสิหาเก็บหอย บ่มีหอย บ่มีหอยแมงภู่พี่น้องเอ้ย มีแต่บ่หลายหั้นนะ บ่คือเลดคา เลดคานี่หลายๆ ปูก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองอันนี้ หรือว่ามันสิมีอยู่ก็บ่จักละ ยายติ๋มบ่ได้หาเบิ่งหั้นนะ เห็นไหมคะ ภูเขาล้อมรอบทะเลค่ะ มาฝั่งนี้ก็เป็นภูเขานะคะ ภูเขาค่ะ ภูเขา ไม่ใช่ภูเราค่ะ
Yeah, so น้ำเคยอยู่ที่นี่
เบิ่งแหน่พี่น้อง โอเชียนเรือนะคะ โอเชียน <laughs> โอเชียนมารีนา <laughs> หนาวแฮงๆ กว่านี้ก็นั่งเรือบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ขนาดมื้อนี้ยังบ่ถอดเสื้อแขนยาวเลย <laughs> น้ำมันกำลังลงพี่น้อง นี่ ขึ้นมาฮอดพี้เบิ่งแหน่ สาหร่าย ไปละ น้ำกำลังลงนะคะ หอยก็มีแต่หอยจุ๊บฝรั่งแหละพี่น้องเอ้ย หอยอย่างอื่นไม่มี ปูก็ไม่เห็นนะคะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้องยายติ๋มก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วเราจังมาพ้อกันคลิปหน้านะจ้า ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>